รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พีท ตกลงพีทจะไม่รับผิดชอบเราเหรอ
รับผิดชอบเหรอ นี่ใช่ลูกฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ก็เธอมันง่ายไง
เรามีพีทคนเดียวนะ
คนเดียวเหรอ เธอง่ายกับฉันได้กับคนอื่นเธอก็ง่ายได้วะ
พีทฟังเราก่อน พีทอย่าไป
อย่ามายุ่ง
ฟังเราก่อนดิอย่าทิ้งเราไปนะ
อย่ามายุ่งไง
เฮ้ยแกทำอะไรผู้หญิงวะ
เรื่องของฉัน อย่ามายุ่ง
เฮ้ยอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
มาเฟือง เดี๋ยวเลิกเรียนแล้ว เชิญที่ห้องพักครูหน่อยนะ
อุ้ยโหสวัสดีจ้าคุณแม่มะเฟือง โอ้โห ซื้อมะม่วงมาด้วยได้แล้วขอกินสักชิ้นนะกำลังหิวเอ้ยอย่ามันทำเป็นขี้งกหน่อยนะ โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะอุ้ยพี่โจชิมไปดิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห อาการอย่างนี้แพ้ท้องแน่ๆอ่ะเฮ้ย
ทำอะไรไม่คิดก็ต้องเจอแบบนี้แหละสมควรละ
โอ้โห ไม่มีน้ำปรุงน้ำพริกไม่มีน้ำจิ้มอะไรเลยอ่ะ
มาแล้ว จากเต้าเลยนะ
นี่ไม่รู้ว่าอาจารย์เผ่ากฎเขาเรียกมะเฟืองไปคุยเรื่องอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าจะไล่ออกอ่ะ
อืมไม่ใช่หรอกมั้ง เพราะถ้าเขาจะไล่ออกจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องไล่ผู้ชายออกด้วยมันไม่ใช่ความผิดของผู้หญิงฝ่ายเดียว
เฮ้ยไล่ออกเลยเหรอแต่ก็ไม่น่าถึงไล่ออกนะ อย่างน้อยก็น่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นก่อน
เดี๋ยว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  ไล่ออกอะไรกันอ่ะ ใครไล่ใครใครออกอะไรยังไง
เอ่อ มะเฟืองเพื่อนดีจังเขาท้องอ่ะ
ท้อง
อืม
น้องมะเฟืองเหรอ
ใช่
อ๋อไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าถ้าเกิดแค่ท้องนะเจ๊ว่าไม่ถึงขั้นไล่ออกหรอก เพราะเจ๊เพิ่งอ่านเจอมาเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพรบคุ้มครองเด็กท้องในวัยเรียนเนี่ยมันออกมาใช้งานแล้ว
จริงเหรอคะเจ๊
จริง จริงดิเจ๊ว่านะเจ๊อ่านมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ดีนะคะเพราะว่ามะเฟืองเนี่ยเขาเครียดมากเลยอะที่สำคัญเนี่ยอาจารย์เผ่ากฎเขาเพิ่งเรียกเข้าไปคุยไม่รู้จะโดนไล่ออกหรือเปล่าอะ
โอ้ยไม่ไล่ออกหรอกอาจารย์ก็คงเรียกไปคุยเพื่อจะหาทางออกร่วมกันนะมั้ง
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดี
ครูเสียใจนะ คือว่า ครูต้องเชิญเธอออก มัน มันเป็นกฎของทางโรงเรียนนะ
เพราะหนูท้องเหรอคะ
เธอลองคิดดูนะ ถ้าเกิดมีคนอื่นเห็น เด็กที่อยู่ในชุดนักเรียนตั้งครรภ์ เขาจะเอาไปพูดกันได้นะว่าครูที่นี่อบรมสั่งสอนเด็กนักเรียนได้ไม่ดีแล้วมันก็จะทำให้ชื่อเสียงของทางโรงเรียนเสียหายได้นะ
แปลว่าหนูโดนไล่ออก ทำไมอะคะ แล้วพ่อแม่หนูล่ะ แล้วหนูจะไปเรียนที่ไหน
ใจเย็นๆนะมาเฟือง มาเฟือง ครูไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่มันเป็นกฎของทางโรงเรียน ครูว่าเธอไปคลอดลูกให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับมาสมัครเรียนอีกทีนึงมันก็ยังได้ มาเฟืองหรือว่าถ้าเกิดว่าเธออยากเรียนหนังสือในระหว่างตั้งครรภ์เธอไปสมัครเรียนที่กศนอันนั้นก็ยังมีอีกทางหนึ่งนะ
เพราะแค่หนูท้องอะเหรอคะ เพราะอันนี้ใช่ไหม ทำไมอะ หนูไม่น่าท้องเลยอะ
มาเฟืองอย่าทำแบบนี้เด็กในท้องนั่นลูกเธอนะ
แล้วยังไงอะคะ ถ้าหนูไม่มีลูก หนูก็ไม่ต้องเจออะไรแบบนี้อะ
อ้าว สวัสดีครับคุณแม่ อ้าวเก็บของไปไหนฮะเอากลับบ้านกลับบ้านไปออกลูกเหรออ๋อ วิท้องเริ่มใหญ่แล้วนะเราเนี่ยดูแลนิดนึง
ไอ้ปักเป้า
อะไร
นี่แกไม่แซวคนอื่นเขาเนี่ยจะตายตาไม่หลับเลยใช่ไหม
แล้วทำไมแกไปเดือดร้อนอะไรแทนให้โชว์แกเป็นพ่อของลูกเขาไงนี่เป็นแฟนแกเหรอแฟนแกเหรอ
ไอ้บ้า
ทำไม
ฉันแค่เห็นใจเขาเว้ย
ขอบใจที่เข้าใจนะโชกุน
ไม่เป็นไร เออ ออกไปก็เลี้ยงลูกดีๆนะแป๊บๆก็คลอดแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เด็กโตไว
เฮ้ยใช่เหรอ สบายจริงเหรอ
โห พูดง่ายนี่โช ฮะ เป็นแม่คนนะไม่ใช่แม่แมว ที่พอคลอดออกมาเนี่ยจะให้ลูกหากินเอง กว่าเด็กคนนึงมันจะโตอ่ะ ต้องใช้เงินเลี้ยงมากเท่าไหร่
เฮ้ยไปยิงครับพวกแกหยุดพูดเถอะ ว่าเฟืองเขาใจเสียหมดแล้วเนี่ย
เอ้าพูดเรื่องจริงนะเว้ยโชเลี้ยงลูกเนี่ยไม่ได้เลี้ยงกันง่ายๆนะเว้ยกว่าจะโตเนี่ย
เออฉันรู้ แต่ฉันเห็นแม่แกเลี้ยงแกมาตั้งนานเนี่ยฉันไม่เห็นแกโตเป็นคนขึ้นมาเลยวะ
เฮ้ย นี่ก็ด่าฉันเหรอไอ้โชฮะ
เออดิ
เออแล้วไป
คิดจะเลี้ยงเด็กอะ เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม ถ้าไม่พร้อมที่จะทำอะอย่าทำ สงสารเด็กที่เกิดมา
อืมใช่ พูดมีเหตุผลมากมังกร สงสารเด็กที่เกิดมาถ้าไม่พร้อมเนี่ยฉันเห็นหลายรายแล้วแบบนี้
นี่ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ฮะเฮ้ย
สปินมันแรงกว่านั้นหน่อย
อุ้ยฉันขอลองเล่นบ้างดิ อ้าว
นี่เธอ
จะทำอะไรอ่ะ
มาดูดิ ยาขับเลือด
นี่ ช่วยไปถามพ่อนายได้ไหมว่าออกกฎมาได้ยังไงอ่ะว่าต้องไล่เด็กที่ท้องออกเนี่ยฮะ
ใช่ฉันว่านะไอ้กฎที่โรงเรียนออกมาแบบนี้มันยิ่งทำให้เด็กกลัวกดดันแล้วก็ยิ่งทำแท้งมากกันขึ้นมาอีกอ่ะ เหมือนมะเฟืองไง
ก็ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราก็ไม่ได้เรียนนะดิ เรายังไม่อยากมีลูก ไม่อยากเหนื่อยไม่อยากลำบาก
แต่วิธีนี้ก็ไม่โอเคเลยนะ ยาพวกนี้อันตรายมาก นอกจากจะฆ่าเด็กแล้วเนี่ยเธอจะฆ่าตัวเธอเองด้วย
ภูผาภูผาอย่ากดดันสิแค่นี้มาเฟืองก็เครียดจะตายอยู่แล้วนะ
ถูก เพราะฉะนั้นนายไปบอกพ่อนายเลยว่าให้แก้กฎ นี่เด็กไทยอ่ะท้องก่อนวัยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียแล้วก็อันดับสองของโลกนะถ้าเกิดจะแก้ปัญหาด้วยการไล่ออกเนี่ยก็มีเด็กที่เขาไม่ได้เรียนเป็นแสนๆนะดิ
พ่อฉันแก้กฎเองไม่ได้ จะต้องมีการประชุมกับครูและผู้บริหารก่อน
เอาในภู ภูผางั้นนายก็ไปคุยกับพ่อนายใหม่สินะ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 แค่นี้เอง นะ
จะคุยให้แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเนี่ยนี่ มารีน่าพูดแกบอกว่าไม่ได้แต่พอน้ำขิงอ้อนนิดนึงแกบอกเดี๋ยวไปคุยให้นั่นมันยังไงวะเนี่ย
นี่พูดอะไรไร้สาระว่ะ
อ้าว ไร้สาระนั่นแมวหน้าแดงวะ
ทำไมต้องหน้าแดงด้วย
เออ อะไรวะเนี่ย
อุ๊ย
โอ้โหแดงไปยันหู
จริงด้วย
อันแน่อันแน่หันหน้าหนีหันหน้าหนี
มาเฟือง มาเฟืองไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวภูผาจะไปคุยกับคุณพ่อให้ ทีนี้มะเฟืองอาจจะได้มาเรียนทั้งๆที่ยังท้องอยู่ก็ได้นะ แต่เราไม่อยากท้อง เราไม่อยากมีลูก เรายังอยากเรียนหนังสืออยู่ เราอยากเป็นเด็กนักเรียนธรรมดา ที่ไม่ต้องถูกนินทาเหมือนทุกวันนี้อะ ถ้าเราไม่ได้เรียน แล้วเราจะอยู่ไปทำไม มะเฟือง ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
เอ่อ คือว่าอย่างนี้นะครับคุณภูผา
กาแฟ
ขอบใจมาก คืออย่างนี้ครับผมได้คุยกับคุณพ่อของคุณภูผาเรียบร้อยนะครับเรื่องของกฎ ผมก็ได้นำเรื่องนี้เนี่ยไปปรึกษากับครูหลายๆท่าน ก็สรุปออกมาแล้วก็ ยังแก้ไขกฎไม่ได้ภายในเร็วๆวันนี้นะครับเพราะว่ามันต้องติดเรื่องของการประชุมอีกหลายขั้นตอนด้วยกัน
แสดงว่ามะเฟืองต้องลาออกเหรอครับ
เอออาจารย์คะ อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าผิดพรบหรือเปล่าคะ คือแทนที่จะให้เด็กเรียนต่อกลับไล่ออกโรงเรียนภาษาอะไรคะอาจารย์ ฮะ ใจร้ายมากนะคะ ใจร้ายมากค่ะอาจารย์ใจร้ายมาก
กาแฟครูนะ
จ่ายตังค์แล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้จ่าย
ก็ไม่ใช่ของอาจารย์ค่ะ ไม่ต้องไปโกงกินแล้วค่ะอาจารย์เชิญไปไล่นักเรียนออกให้ตามสบายใจเลยค่ะ
ที่ครูไม่ได้อยากจะทำนะ วิธีการไล่ออกสำหรับพวกเธอเนี่ยอาจจะมองดูว่ามันเป็นเรื่องของ ทำไมใจร้ายจังแต่ลองคิดดูดีๆสิ มะเฟืองเขาจะทนแรงกดดันไหวเหรอที่ต้องถูกมองว่าเป็นตัวประหลาด มันยากที่จะทำใจนะลองคิดดู
ที่อาจารย์พูดก็ถูกนะ แล้ว มะเฟืองเขาว่าไงบ้างครับหลังจากที่รู้เรื่อง ไล่ออก
ก็ <coughs> ก็ดูท่าทีเขาก็ นิ่งๆเฉยๆซึมๆมานะแต่ในที่สุดแล้วครูก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะทำใจได้
จริงเหรอคะอาจารย์ แต่ว่า เมื่อวานนี้มะเฟืองเขายังบอกอยู่เลยนะคะว่าเขาไม่อยากท้องไม่อยากมีลูกถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เรียนเนี่ย เขาคงไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
เฮ้ย
นั่นไงอาจารย์
เฮ้ยหรือว่า มะเฟืองเขาจะทำอะไรโง่ๆอีกอะ
มีใครรู้ไหมมะเฟืองอยู่ไหน เอ่อถ้างั้นนานากับมารีน่าลองไปตามที่ห้องน้ำหญิงนะ อิชิตะไปฉัน
หาดีๆนะ
ฝากจ่ายตังค์ด้วยนะ
เดี๋ยวผมตามไปครับคุณภูผา กาแฟครัว
นี่ปลาภัยนายช่วยสอนฉันให้แบบ หมุนหมุนลูกบาสบนนิ้วชี้ได้ไหม
จะเอาอวดไอ้ภูผาดิ
ไม่ใช่ซะหน่อย
อืม
อธิบายไม่ถูกอ่ะมัน มันก็แค่เก่งนิ้วชี้ไว้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ตั้งสมาธิไปที่ลูกบาส แล้วก็หมุน
โอ้ย
เก่งไว้แข็งแข็งอ่ะต้องอย่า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 งงอไม่งั้นลูกบาสมันจะไม่อยู่ไง
จะไหวเหรอ
นี่สบายมากอยู่แล้ว
จ้าแม่คุณ
เฮ้ย นั่นนั่นใช่มะเฟืองป่ะ เอ้า แล้วขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
สาภัย เห็นมะเฟืองไหม
ข้างบนนู่นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตามไปดิ
เฮ้ยรอด้วย
มะเฟือง เธอทำอะไรอ่ะ จะฆ่าตัวตายถามคนในท้องยัง
ถ้าเธอจะฆ่าทำไมเธอไม่ไปฆ่าคนที่มันทำเธอท้องล่ะ เธอทำตัวเองเพื่ออะไรอ่ะ คิดถึงพ่อแม่บ้างนะ
แล้วมีใครคิดถึงความรู้สึกเราบ้างไหมอะ เราต้องโดนอะไรมาบ้าง เราเจ็บ เราเหนื่อยแค่ไหนอะ
มะเฟือง เธอเลิกคิดว่าเธอเป็นเหยื่อได้แล้วเธอไม่ได้ผิดนะ แต่เธอแค่พลาด
ถึงเธอจะท้องอะแต่เธอก็ยังสู้ต่อไปได้นะมะเฟือง มันยังมีทางแก้ไขอีกตั้งเยอะตั้งแยะอะ ถ้าเธอเลือกที่จะตายอะมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะเธอเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองแบบนี้จริงๆเหรอ
เพิ่งเจออะ
อาจารย์คะ ที่มะเฟืองทำแบบนี้ก็เพราะกฎนั่นแหละค่ะ คนท้องไม่ได้โง่ลงนะคะอาจารย์ทำไมถึงไม่ได้เรียนต่อ
อันนั้นก็ใช่นะ แต่ที่สำคัญมะเฟืองเองก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งด้วยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นผลการงานกระทำของตัวมะเฟืองเอง ที่มะเฟืองทำไปโดยไม่ได้คิด ไม่ได้ป้องกัน ตรงนี้มะเฟืองต้องยอมรับ และมะเฟืองเองก็ต้องคิดแล้วว่า ชีวิตต่อไปข้างหน้ามะเฟืองจะเดินไปทางไหน จะปรึกษาผู้ใหญ่ดีไหม ไม่ใช่มาคิดสั้นๆแบบนี้
แต่หนู หนู
เข้าใจ ไม่ว่ามะเฟืองจะตัดสินใจยังไงนะ ครูอยากจะให้มะเฟืองรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า มะเฟืองไม่ได้ตัวคนเดียว มะเฟืองยังมีคุณพ่อมะเฟืองยังมีคุณแม่ มะเฟืองยังมีญาติญาติมะเฟืองยังมีเพื่อนๆมะเฟืองยังมีครูที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำ กับมะเฟืองให้ชีวิตมะเฟืองเดินต่อไปได้การพักเรียนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้มะเฟืองหมดอนาคตนะ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวมะเฟืองเองมากกว่าที่พร้อมจะสู้กับมันไหม
ที่นี่นี่มันโรงเรียนหรือว่ามันแผนกสูตินารีเวชกันแน่วะเออ
ปักเป้าอันนี้เลย
นี่เลยไหน
ปากแบบนี้อยากโดนเข้าห้องฉุกเฉินใช่ไหมฮะ
ไม่เล่าฮะฉันพูดตามที่ฉันเห็นนี่หว่าไม่ชอ เออเว้ยเดี๋ยวนี้ฉันไม่รู้เลยนะว่า เขาสนับสนุนให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีการเพาะพันธุ์เยาวชนกันเพิ่มขึ้นเออ ดีหรือเปล่าวะเนี่ย
ต้องทำแท้งเหรอถึงจะดีถึงจะสะใจนายปักเป้า
แท้งไม่แท้งฉันไม่รู้ดิ แต่ที่รู้ๆนะ สภาพเนี้ยเหรอ จะเรียนได้เปล่า
ทำไม นายแค่ไม่ได้ท้อง แค่ยังเรียนอยู่ อย่ามาทำตัวเหนือหน่อยเลย
ทำไม
แน่จริงมาสอบแข่งกันปะล่ะ ต่อให้เราหยุดเรียนไปสิบปีอะ เราก็เรียนเก่งกว่านาย
อ่า อ่า อ่าเอาไหม
เป็นไงถูกไหม พูดไม่ออกเลยดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่น้องเขาถีบด้วยอ่ะเฮ้ยจริงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยนี่มารีน่าจะถีบอะไรเราเพิ่งสามเดือนเอง จริงนมอุ่นๆดีกว่าจ้า อาจจะเป็นนานาการนะ
เมื่อเดินทางด้วยความเร็วแสงเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า ปฏิกิริยาลูกโซ่นะ นี่ ท้องเริ่มใหญ่ขึ้นทุกทีทุกทีนะ เริ่มดิ้นยัง
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
ดูแลเขาดีๆนะ เมื่อกี้นี่เราว่ากันต่อ
อาจารย์คะ ขอบคุณมากนะคะ
ท้องใหญ่ขึ้นเยอะเลยอะ
เลิศอะมีลูกก็เหมือนมีเพื่อนทันชัยแน่นอนแล้วเดี๋ยวก็จะได้พากันไปช้อปปิ้งดูหนังนู่นนี่นั่นฉันเลยอิจฉาอิจฉานี่นะมีพี่กับเขาอยู่หนึ่งคนไม่เคยไม่เคยพาฉันไปช้อปปิ้งเลย
โอ้ยนี่นี่อะไรพูดใช้อะไรพูดแม้พาไปช้อปปิ้งนี่ยังกับมีเจ้เป็นเจ้าของห้างนั่นแหละ
โอ้ยเจ๊อะ
ฉันสิต้องอิจฉาพวกเธอ ฉันรู้ว่าต่อไปฉันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าคลอดลูกแล้วจะกลับไปเรียนได้เหมือนเดิม แต่ก็ต้องใช้ชีวิตลำบากขึ้น เลี้ยงลูกมันง่ายที่ไหนล่ะ ไหนจะเรื่องเงินอีก จะให้ทำตัวเป็นเด็กนักเรียน ไปโรงเรียนส่งการบ้าน มันทำไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
อย่างนี้เนี่ยมาเฟืองหมายความว่าเราเนี่ยเข้าใจการใช้ชีวิตแล้วก็โลกของความเป็นจริงมากขึ้นเยอะเลยนะ
อืมใช่
นี่เหมือนหนูนะจ๊ะ
อะไรจ๊ะ
หนูตื่นความฝันแล้วนะจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ
ผมว่า มะเฟืองคงไม่ได้เลือกทางนั้นหรอก เพียงแต่ว่าพ่อของนายภูผา เขาช่วยเปลี่ยนกฎโรงเรียนให้ไม่ได้ นี่ถามจริงนะ เธอไม่รู้สึกว่าตัวเองคิดผิดบ้างเหรอที่เลือกทางเนี้ย
มังกร
ไม่รู้สึกหรอก สำหรับเราอ่ะมันเหมือนหลงทาง มีทางให้เลือกแค่ทางซ้ายกับทางขวา แล้วเราทำได้แค่เลือกทางขวา แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าทางซ้ายจะต้องเจอกับอะไรบ้าง จะดีหรือว่าไม่ดี ทำได้แค่เดินไปทางขวา ทางที่เราเลือกให้ดีที่สุด
เยี่ยม สู้ชีวิตแบบนี้ดีมาก สุดยอด
แต่ถ้าเลือกได้อ่ะ ก็ไม่มีใครอยากพลาดท้องตอนเรียนหรอกนะ
อืม ว่าแต่ตั้งชื่อให้ลูกยัง
ชื่อคิดดี
ฮะ
คิตตี้
คิดดี
อ๋อ คิดดี
คิดตรงคิตตี้อะไรล่ะ
ทำไมทำไมชื่อคิดดีอ่ะ
ก็อยากให้เขาคิดดีๆ คิดก่อนจะทำอะไร มีสติ จะได้ไม่พลาดเหมือนแม่
ดีน่ารัก แล้วถ้าเป็นเจ๊ลอยแก้วจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรนะ โอ้ยแฟนยังไม่มีเลยไม่ต้องถามเรื่องลูกหรอก